มีเงิน1,000 เดียว จะไปลงทุนอสังหาริมทรัพย์ได้เหรอครับ ได้ ทำไมจะไม่ได้ล่ะครับ คุณจะไปซื้อหุ้นอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ กองทุนก็ได้ ได้เยอะแยะเลยครับ แต่แน่นอนนะครับ จะไปซื้อบ้านทั้งหลังเนี่ยไม่ได้ แต่ก็มีคอนโดราคาถูกๆเหมือนกันนะครับ ท่านเชื่อไหมครับ คอนโดยูนิตหนึ่ง30 ตารางเมตรแสนกว่าบาทเองก็มีนะครับ มีอยู่หลายที่เลยซ้ำไป แต่บางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ห้องชุดราคาหลัก 100,000 บาทเท่านั้นเองก็ยังมีขาย เราอยู่อย่างนี้ไปก่อน เสร็จแล้วค่อยไปซื้อที่ดีขึ้น เมื่อเราฐานะดีขึ้น ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่จริงผมอยากจะบอกว่า ถ้าจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับ ไม่ต้องใช้เงินครับ ใช้อะไรครับ ใช้เวลานั่นเองครับ แปลว่าอะไร คือตอนแรกเนี่ยถ้าเราจะลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับ เราต้องมีเวลาไปศึกษาจริงจังก่อน ศึกษาให้รู้เนี่ยครับว่าอสังหาริมทรัพย์เป็นยังไงบ้าง แล้วค่อยมาเริ่มต้น เริ่มต้นยังไง ซื้อบ้านเลยเหรอ อาจจะซื้อบ้านก็ได้นะครับ หรือเริ่มต้นอาชีพเป็นนายหน้าไปก่อนก็ได้ นักพัฒนาที่ดินใหญ่ๆหลายรายนะครับ เมื่อก่อนนี้ทำงานนายหน้ามาก่อน เป็นอาชีพที่มีเกียรติ และเราก็จะได้เรียนรู้นะครับว่าที่ตรงนี้แถวนี้แบบนี้แบบไหนขายได้หรือไม่ได้ เราจะขายยังไงบ้าง บ้านหลังหนึ่งเฉลี่ยในกรุงเทพเนี่ยครับราคาประมาณ 3 ล้านบาท ถ้าเราเป็นนายหน้าเนี่ยครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทนะครับ ถ้าเราสามารถแนะนำผู้ซื้อผู้ขายได้ 3 ล้านบาท ถ้าได้ 3% 90,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับ เรามีรายได้ได้เห็น จนเมื่อเราพัฒนาจนเติบใหญ่มากขึ้น เราอาจจะไม่นักลงทุน แล้วก็ค่อยๆซื้อคอนโดหรือบ้านเก่าเนี่ยครับในราคาที่ต่ำกว่าท้องตลาด กับคนที่จำเป็นต้องรีบขาย แล้วเราก็เอามาใส่ตะกร้าล้างน้ำ renovate ใหม่ ก็สามารถได้กำไรมากขึ้น แทนที่จะได้กำไร 3% เราได้กำไรเป็นเท่าตัวของสิ่งที่เราใส่เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็พัฒนาจากเล็กสู่ใหญ่ ก็คือไปทำบ้านจัดสรรขายเล็กๆไปก่อน ค่อยทำคอนโดขาย ค่อยเข้าตลาดสี่หลักทรัพย์อะไรก็ว่ากันไป นี่มีบันไดมีขั้นตอนในการที่เราจะเดินได้มากมาย หรือถ้าเราทำนายหน้าจนเชี่ยวชาญช่ำชองเนี่ยเราจะรักวิชาชีพนี้ เป็นนายหน้าไปชั่วชีวิตก็ได้ บริษัทนายหน้าใหญ่ๆเนี่ยครับใหญ่กว่าบริษัทพัฒนาที่ดินตั้งเยอะนะครับ หรืออาจจะเหมือนผมก็ได้เป็นผู้ประเมินค่าทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลาย แล้วก็ได้มีโอกาสไปเรียนรู้ไปเห็นอสังหาริมทรัพย์ประเภทต่างๆ มากมาย เป็น passion อย่างหนึ่งเหมือนกัน เราไม่จำเป็นต้องเป็นนักพัฒนาที่ดินก็สามารถทำได้ หรือบางคนก็เอาแค่เป็นนักลงทุนนี่แหละครับ ซื้อมาขายไปนะก็มีความสุขแล้ว ไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมาย เห็นไหมครับ การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นี่แหละครับ สามารถลงทุนโดยไม่ใช้เงินสักบาทเลยครับ ไม่ต้องไปเปิดพอร์ตอะไรทั้งสิ้นเนี่ยครับ ศึกษาเรียนรู้ไปก่อน เป็นนายหน้าไปก่อนนะหรือว่าลงทุนในทรัพย์สินราคาถูกๆ ใส่ตะกร้าล้างน้ำไปก่อน แล้วค่อยๆพัฒนาไป เราก็จะประสบความสำเร็จจากเล็กสู่ใหญ่ ไม่ใช่อยู่ดีๆเราโดดลงไปใน เล่นบิตคอยน์หรืออะไรก็ตามที่กติกาความรู้ต่างๆโดยยังแทบไม่มีเลยนะกระโดดไปกระโดดมาแบบนี้นี่ อาจจะไม่มีบั้นปลายที่ดีงามนะครับ